สวัสดีครับ อาทิตย์บุรานนท์ออฟนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรสมนึกนะคะ แอนค่ะ
จริงๆเป็นคนพูดตรงพูดแรงแต่ว่าพูดตามความรู้สึกของตัวเองถ้ารู้สึกว่าอะไรดีก็จะพูดว่าดีแล้วก็ถ้าไม่โอเคอะไรก็จะบอกตรงๆบางครั้งก็ใจร้อนใจเย็นบ้างในบางครั้ง
ก็เป็นคนเหมือนแบบ ง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยแล้วนึกถึงความรู้สึกของคนอื่น แคร์คนอื่นค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยทุกคนที่เวลามองก็จะแบบเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยไม่ค่อยพูด
ที่คอร์ตแบดมินตันครับเจอกันที่คอร์ตบ้านคุณยายตอนนั้นไปตีแบดผมกำลังเดินจากอีกฝั่งหนึ่งเจ้าสาวก็น่าจะกำลังจะเข้าห้องน้ำเดินผ่านกันตรงกลางสนามแบดพอดีจำได้ก็คือเธอใส่เสื้อสีม่วงมันเหมือนกับ หนังเวลาเราเดินผ่านกันแล้วจะมีแบบออร่าแล้วก็แบบผมกำลังปลิวพอดีเป็นจังหวะที่ผมเงยหน้าขึ้นมาพอดีแล้วก็มองมาแล้วก็ยิ้ม ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักมาก
ยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะที่เจอแบบครั้งแรกๆเราแค่เคยเห็นว่าคนนี้ตีแบดด้วยกันอะไรเงี้ย
ผมเป็นคนจีบแอนก่อนครับผมก็พยายามจะติดต่อผ่านคุณยายก็คือป้าเกที่เป็นเจ้าของสนามแบดแต่ว่าก็มีอุปสรรคหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่ได้ติดต่อกันเกือบปีกว่าๆเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่คอร์ต KT แบดมินตันผมก็ยังไม่กล้าจีบอีกเหมือนเดิมเป็นคนที่กล้ากับทุกเรื่องแต่ก็จะกลัวๆกับเรื่องแบบนี้เป็นน้องสาวที่เป็นคนติดต่อให้เพราะว่าน้องรู้ว่าผมชอบ
ไม่รู้ตัวว่าเขาเข้ามาจีบไม่รู้ตัวเลยพนันกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนบอกว่าคนนี้เนี่ยเข้ามาจีบแน่ๆเราเองจะแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยถ้าไม่ใช่คนนี้ให้เสียพิซซ่าเลยถาดนึงปรากฏก็แบบจนตอนนี้ยังไม่ได้เลี้ยงพิซซ่าเพื่อนเลยนะคะ เขาเอาใจใส่ทุกอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะจำได้เขาเห็นเราชอบกินตัวนี้บ่อยๆเขาก็จะจำได้แล้วเขาเห็นเราแบบอย่างเงี้ยคือจำได้ทุกอย่างจนบางครั้งเราแบบเฮ้ยอันนี้ฉันชอบเหรออะไรเงี้ยเอาใจใส่เราค่อนข้างเป็นพิเศษก็เลยจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้รู้สึกประทับใจมากกับตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาดูแลเราดีมากเขาห่วงใยเราเป็นห่วงเราในทุกๆเรื่องแต่ว่าบางครั้งผมก็เป็นคนที่ปากไม่ค่อยดี <laughs> ก็อาจจะพูดแบบไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขามากอาจจะทำให้เขาเสียใจบ้าง ครับ ความเครียดของเขาอะครับ เขาเป็นคนที่คิดมากกับทุกเรื่องจนบางครั้งทำให้ตัวเองดาวจนไม่สามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นจากหลายๆอย่างก็กลัวเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขาจะคิดกับทุกๆคำพูดของคนอื่นแล้วก็เก็บมานั่งคิดแล้วก็ ทำให้ตัวเองเครียดมากก็เลยเป็นห่วงเขาเรื่องนี้แหละครับ
ส่วนตัวเป็นห่วงเขาในเรื่องที่อารมณ์ร้อนค่ะ เป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อนมากแบบอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะหัวร้อนอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่ด้วยเราก็จะเป็นคนที่คอยเอาลงก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องกินน้ำหวานนะคะ กินแบบวันหนึ่งแบบหลายแก้วมากนะคะ <laughs> ไม่อยากบอกว่าแฟนทำ
ไม่เคยไม่เคย
อาชีพอะไรนะคะ <laughs> อยากให้ลดลงเพื่อแบบสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับเรามาก เขาเป็นแฟนคนแรก ไม่เคยมีใครทำอะไรที่ค่อนข้างพิเศษแบบให้มากๆ มันเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงออกมาดี แม้ว่าบางทีเราแบบจะเป็นคนแบบคิดมาก คิดเยอะ คิดเล็ก คิดน้อย อยากให้เขา ปล่อยผ่านไปบางทีเราก็แบบคิดเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามลดตรงนี้ลงให้มาก เหมือนเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่ก็อยากบอกว่ารักมากเหมือนกัน
จะ คิดให้มากขึ้นในทุกๆครั้งที่พูด แล้วก็ จะพยายามรักษาคำพูด ในทุกๆเรื่องที่พูด ให้ได้ทุกเรื่องครับผมแล้วก็ ที่คิดไว้ก็คือ จะ ดูแลแอนแบบนี้ ตลอดไป จะพยายามแก้ไขตัวเองในเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดแล้วก็ การกระทำทุกอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็พยายามแล้วแต่ว่า ก็สัญญาว่าจะทำให้มากขึ้นแล้วก็ จะดูแลเขาแบบนี้ไป ตลอด ครับผม
ก็เราสัญญาว่าเราจะดูแลตัวเองให้แบบดีขึ้นแบบทำให้เขาเป็นห่วงแบบลดลงอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบ ลดเรื่องความเครียดหาแบบอะไรทำเพิ่มขึ้นพยายามจัดการกับความคิดตัวเองให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็จะรักกันไปจนตลอดจะดูแลเขาไปจนตลอดเหมือนกัน
จะรักเธอตลอด ไป